สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีรถไถคูโบต้า เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ มารีวิวหนึ่งคันค่ะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นปีประมาณ ห้าสอง นะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานหลังค่ะ สามารถเลือกผานหลังได้เลยนะคะ มาดูรอบตัวรถกันค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด ห้า ได้ค่ะ สภาพยางดีทั้งหน้าหลังเลยนะคะ มาดูหลังรถกันค่ะ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะคะ สำหรับท่านใดที่พาญาติหรือว่าพี่น้องนะคะ มาซื้อรถร้านเราค่ะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถทางร้านนะคะ สามารถโอนมัดจำเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงตัวรถกันค่ะ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ